เรื่องน้ำท่วมแม่สายกับเรื่องปลาแม่น้ำกก
ค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายกแพทองธารค่ะ ที่มีการออกมาพูดเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมแม่สายนะคะ แล้วก็เรื่องการพบสารพิษในปลาในแม่น้ำกก โดยนายกอิงก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวจะอยู่การระหว่างการติดต่อนะคะ ในการถกกับเมียนมาในการแก้ปัญหาน้ำท่วมค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปนายกอิงค่ะ
น้ำท่วม
กับเชียงราย
ทำอะไรบ้างโดยเฉพาะภาคภาคเหนือค่ะแม่สายยิ่งปัญหาเรื่องของน้ำกกด้วยสาร
ค่ะน้ำท่วม ค่ะ ค่ะ
ปนเปื้อนสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเอ่อเรื่องของเอ่อเรื่องของสารปนเปื้อนดูแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องทำทำเอ่อ
อันนี้เตรียมแล้ว กำลังสำรวจอยู่ครับกำลังสำรวจ
เอ่อในรายละเอียดกันต่อ แต่ว่าเรื่องของเอ่อน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้คลี่คลายลงแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งโรงครัวอะไรอย่างนี้พร้อมหมดแล้วที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ที่ทางทีมแจ้งมาก็ยังไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ น้ำที่ท่วมที่คลี่คลายเนี่ยค่อนข้างระบายน้ำได้ได้เร็วเพราะว่าจริงเรามีบทเรียนมากเลยจากปีที่แล้วนะคะแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยสั่งการตั้งแต่ปีที่แล้วเลยว่า เป้าหมายของเราเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันไม่ให้มันแย่เหมือนเดิมนะคะไม่ให้มันหนักเหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่ป้องกันได้ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องต้องเบาลงทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติเรื่องอะไรก็ตามนะต้องต้องแน่ๆเลยว่ามันต้องมันต้องเบาลงไม่อยากให้มันหนักขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องเรื่องน้ำเนี่ยก็ได้รายงานจากจากทุกภาคส่วนแล้วว่าคลี่คลายลงเยอะมากแล้วนะคะ
การรับมือเฉพาะหน้านี่จะต้องยังไงเพราะว่าฤดูที่พายุฝนก็จะเข้ามาตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเรื่องขุดลอกคลองจริงๆอันนี้ที่ทำไว้ตั้งแต่ท่วมปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทยอยทำเรื่องการขุดลอกคลองต่างๆเนี่ยก็ทำให้ปีนี้มันไม่หนักเท่าที่ปกติมันเคยหนักช่วยได้เยอะมากนะคะแล้วก็จะมี เส้นทางที่เรากับเมียนมาตกลงกันที่จะทำต่อกัน ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ของเราเริ่มแล้วแล้วทางเมียนมาเนี่ยเผอิญเขามีปัญหาเรื่องของ แผ่นดินไหวนะคะเพราะฉะนั้นของเขาก็จะเริ่มช้ากว่าเรานิดนึงแต่ว่าทั้งกระทรวงต่างประเทศทั้งทางผบสสเองเนี่ยคุยหมดแล้วว่าเขาก็เตรียมความพร้อมที่จะเริ่มแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะดีเลย์กว่าเราไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ต่างคนต่างเริ่มแล้วครั้งนี้เองที่จะไปอาเซียนเนี่ยค่ะประชุมอาเซียนเนี่ยก็คงได้มีการคุยกันนอกรอบในเรื่องนี้ด้วยว่าให้ให้มั่นใจว่ามันต้องเกิดเรื่องนี้ให้เร็วเพราะจะได้สามารถระบายน้ำได้ทันพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องกระทบเหมือนปีที่แล้วนะคะ
อย่างสารพิษที่มาจากเหมืองต้องคุยยกประเด็นนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็นอกรอบต้องคุยอยู่แล้วค่ะและมีคณะกรรมการที่ที่
มีคณะกรรมการแล้ว
จัดตั้งที่จะคุยเรื่องนี้แล้วด้วย นะคะก็เดี๋ยวเป็นผลยังไงเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีก
เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไม่ทัน
นะคะโอเคขอบคุณนะคะ
นายกอิ๊งค์นะครับบอกว่าได้เตรียมพร้อมล่วงหน้าตั้งแต่ปีที่แล้วสั่งลอกคลองก็เลยทำให้สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายเนี่ยมันคลี่คลายเร็วแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับขณะที่สารพิษปนเปื้อนที่แม่น้ำกกเดี๋ยวเตรียมขอความร่วมมือกับเมียนมาในการแก้ปัญหาทั้งระบบเห็นว่าไอ้ประชุมสุดยอด